ลูกพี่ โอ้โห บ่หนาวติเฒ่า ลงไปในน้ำนั่นน่ะ บ่กลับบ้านนำแม่หรือ บ่กลับติ เออ ไม่สนแม่ ไม่สน ไปโลด ไปเลย <laughs> เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ชวนโอเลี้ยงกลับดีกว่าเว้ย เออ โอเลี้ยงเอ้ย ครับผม มากลับบ้านเฮา ยังจะกลับบ้านพร้อมแม่เว้ย ไอ้ลูกพี่มันไม่กลับ ปล่อยมัน <laughs> ไอ้ลูกพี่ไม่กลับก็ปล่อยเลย ปล่อยเลยนะล่ะเนาะ สมน้ำหน้ามันไม่ได้กินขนม เดี๋ยวแม่พาไปกินขนมเนาะ โอเลี้ยงเนาะ เออ เออ มันขี้ดื้อ มันไม่ไปนะล่ะเนาะ เดี๋ยวล่าไปเป็นเพื่อนแม่เนาะ โอเค ไป ไปเลย ตามแม่ไป ไป คนน่ะ เห็นไหม มันหูผู้ดีอะ บักขี้ดื้อน้อยบ่กลับบ้านเลย <laughs> เออ อันนี้บอดี้การ์ด บอดี้การ์ดแม่กลับด้วยแล้ว เออ สุดยอดเลยเว้ย มีรถไหมลูก มีรถไหม ไม่มี ไป เราก็จะผ่านป่าอ้อยนี้ไปด้วยกัน เต็ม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  มาวิ่ง ขบขบขบ เดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไป เอาเลี้ยงเฮา เตรียมตัว จู๊ด เออ สุดยอดเลยนักวิ่งมาราธอนแม่ <laughs> จางปางฮอดแล้วเว้ย เอ้ เดี๋ยวเฮาสิไปซื้อขนมกันเนาะล่ะเนาะ ต้องให้ลูกพี่กินนำเลย มันขี้ดื้อ สมน้ำหนักมัน